เผยเลขเด็ดมนต์สิทธิ์บอกงวดนี้ซื้อน้อยจัดไปเบาๆเตือนคอหวยอย่าลืมตัดเอานะคะมาแล้วเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้บอกให้คอหวยเลขไม่เยอะบอกจัดไปเบาๆเตือนอย่าลืมตัดนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเคลื่อนไหวแล้วสำหรับเลขเด็ดคนดังเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์นักร้องนักแสดงชื่อดังที่ใจดีออกมาให้เลขเด็ดกับแฟนคลับกันเป็นประจำทุกงวดโดยงวดนี้หวยออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยรอบนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโชว์ลอตเตอรี่ในมือกว่าแปดใบงวดนี้ซื้อน้อยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนชอบเลข เก้า สอง ห้า แปด สี่ ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง และหนึ่ง หนึ่ง อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะคะซึ่งในลอตเตอรี่ของมนต์สิทธิ์คำสร้อยมีเลขดังนี้ ห้า สอง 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 เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หก เจ็ด สี่ สาม ห้า ศูนย์ หก สาม แปด สี่ สอง สาม สอง เก้า และ เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า และตัวเลขสุดท้าย ห้า สอง เจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะแนวทางที่แอดให้มาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับใครกำลังมองหาช่องทางซื้อหวยออนไลน์กดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ